เอามื้อนี้ <coughs> เชฟกระทะเหล็กเลยนี่ มาพุ่นน่ะ
เดี๋ยว
เอา พี่สุพัฒน์กับ มานพเป็นไงมาเอาเป็นจั่งใดบัดนี้
นี่กันละ
นักล่า
จำก็ได้
นักล่าเป็นไงใส่เจียวก่อนพะนะว่าโอ้ย
แก้วเกลือมาใส่
ว่าบ่ต้องใส่เจียวแล้วเอาสูตรโบราณเนาะ สูตรต้มใส่แต่
ตะไคร้อยู่ทั้งพุ่น
ใส่แต่เกลือก็แซ่บตัวต้มปลาไป จั่งใด
แก้วมันมีครบเลยตั้งแต่ไข่ทั้งข่าทั้งนี้
โอ้เอามื้อนี้ เมนูเฮานี่ต้มปลา แซ่บ ตองลอตเตอรี่บ่มาเด้มื้อนี้เอา พวกน่ะ สร้างฟ้าสร้างไฟอยู่นี่หมด เอาพวกน่ะปลาเฮาเบิ่งดูเป็นไง ไอ้เอได้เราไปสูบ ให้ไปสูบน้ำว่าที่สูบเอาปลาไหลได้แต่ปลาคอ พวกน่ะ เอาแซ่บเด้อเจ้า YouTube เฮาทั่วประเทศทั่วโลกพวกน่ะ เป็นไงผู้ซอยนบแซ่บ บ่ได้ไปอบรมนมมื้อนี้ ต้มปลาก่อน
แซ่บตัวเนาะต้มปลาคอ
เออต้มปลาคอใส่เจียวพะนะว่า เมื่อเท่านั้น
ใส่ผักอีตู่ไทย
เออ
ใส่
เอา เดี๋ยวปรุงจักหน่อยสิใส่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกพุ่นน่ะไฟก็ดี ไฟนี่ซุมื้อนี้ใส่เตาถ่าน
ใส่
มันแซ่บกว่าเตาแก๊สเด้เพิ่นว่า เอา
ใส่ถ่านมัน
เมนูอาหารเฮาอยู่เพียบ
นี่มันเกิดน้ำพ่นเด้
เอามาเด้อ มันสิต้มปลาบนผักกับมาจากสวนแม่นบ่ โอ้ใส่
ผักอีตู่ไทย
ผัดงูเห่าเนาะ เป็นตาแซ่บผู้มื้อนี้ผัดแง่ผัดกระป๋อมว่าได้เป็นสัตว์อนุรักษ์แล้ว ตะเว็นกำลังตกดินเอาผู้ซอยนบมาเยี่ยมมายาม สิริพัฒน์ลงน้ำเลยนี่มื้อนี้ วันนี้ต้มปลา เก็บผักสดๆมาพุ่นน่ะเอา แซ่บเหมือนแต่นายปลูกเองผักเพิ่น พุ่นน่ะ ทั้งพุ่นกะทิ
กะเพราปลูก
เลี้ยวไปทั้งไกลๆพุ่นกะทิต่อไปสิเฮ็ดเป็น หม่องตกปลานี่เป็นจั่งใด สิหมานบ่ท่านผู้ชมเอ้ยฝาก ถ้ากดติดตามนะเดี๋ยวสิทำบ่อปลาตกเป็นแต่ใน เอาบักตัวละ50 โลพุ่นเนาะ ปลากระโฮก เอามื้อนี้เชฟ พี่ดบก็มาได้เชฟเบอร์หนึ่งพุ่นน่ะมึงดู มีฮอดผักติ้ว ผักติ้ว ข่าติตะไคร้มะขามเบ้ยแต่ใน ต้มปลาวันนี้มันคือคักแต่ว่า ครบสูตรพุ่นน่ะถ้าบุญกำลังลง น้ำไปเอาข่ามาใส่อีกเอา ผักสวนครัวลวกกินได้ครบสูตร เอางวดนี้แซ่บเด้อท่านผู้ชมเอ้ย เตาถ่านเตาไม้เฮาสมัยโบราณนี่หาชมได้ยาก แซ่บๆนำกันเด้อ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจนี่นะครับเด้อช่องน้องใหม่นี่ ปลาเฮาสิลงแล้วเด้บัดนี้ เอาลงบัดนี้
ต้มปลาคอ
พวกน่ะ ผู้ซอยนบเป็นในต้มปลาหยังก่อ
ต้มปลาช่อนปลา
ต้มปลาช่อน
คอบ้านเฮา
ปลาช่อนหน้าเลยนี่
อยู่สาเฮา อยู่สา
สูบสาแมคโครสูบอย่างดีพุ่นเนาะ เขาแจ้แมคโครก็ใส่แมคโครเด้
สาหน้าก็ต้ม
เอา
คอ
แซ่บๆนำกันเด้อ พวกน่ะปรุงน้ำได้ที่แล้ว ฟืนสมัยโบราณเฮามันแซ่บอยู่แล้วมันให้ก็เตาแก๊สเด้ เอาผักลงเด้อท่านผู้ชมบัดนี้มันจะได้กินได้บัดนี้
ผัก
แล้วเรียบร้อย พวกน่ะ
กะเพรา
กะเพรา สีมือผู้ซอยนบนี่สุดยอดอยู่แล้วเชฟ มื้อนี้พี่สุพัฒน์ปล่อยเลย ปล่อยเชฟนบเลยมื้อนี้ เชฟตองบ่มาเชฟตู้ก็บ่เห็นสอด มื้อนี้เชฟ นบจัดแทนซีมึงดู เป็นไงจวดจาดบ่ แซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ว้ายบ่แซ่บบ่มีเพราะว่ามัน
โอ้ต้มต้มต้มไปเลย
จังไดก็แซ่บ ต้มมันฮ้อนเนาะใหม่ๆ
ต้มไปเลยต้มไปเลย
สมไปรวยเทิงผักติ้ว
น้ำปลาจังหน่อย
เอา
น้ำปลานิดนึง
น้ำปลาจังหน่อยแต่ว่าห้ามเอาเข้ม <laughs> แซ่บๆเอา
หวาน
เดี๋ยวจังน้อยก็ปรุงแล้วบัดนี้ ท่านผู้ชมเฮา พวกผักกับผักพื้นบ้านเด้หากินยากเด้ผักพื้นบ้าน เพราะว่ามันแซ่บเด้ หอมห่วยๆท่านโอ้หอมรุ่นนี้แซ่บเอ้า ท่านผู้ชมเฮา โอ้คือฟดดีเลยว่ะ นี่มันคือฟดทาน เฮามันสมัยโบราณเนาะฟืน ไม้หยังนี่ ไม้ยูคาไม้
ค่ะ
แดงไม้หยังนี่ก็โอ้ยดีกว่าเจ็ด เจ็ดมันเปลียงพลังงานเนาะ อันนี้มัน เนื้อปลามันแซ่บเด้
แก๊สมัน แก๊สมันอันนั้นซื่อๆมัน
มันหุงไปเรื่อยถ้าเป็นเจ็ดนี่มัน
มันต้มเร็วมันฮ้อนก่อนไป
เจ็ดมันเร็วมันบ่แซ่บสู่ฟืนเฮา
เร็วเกินไป
เอามื้อนี้ผู้ซอยนบไม่ กินข้าวนำเด้มื้อนี้เป็นตาไนต้มปลา แซ่บ เพราะว่ามื้อนี้ มาตัดหญ้าเทิงเสียว หญ้าไปให้แพะให้งัวพุ่นน่ะผู้จัดการก็ตามเด้บัดนี้ เอากินข้าวแซ่บๆจักมื้อมองดู พุ่นน่ะเอา มีแนวกึบพร้อม พุ่นน่ะโอ้ย
ต้มนี่
ปลาเอา ต้มปลา สูบน้ำออกจากหนองแมคโครเลยนี่เอาท่านผู้ชมไว้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่นะเอาแซ่บๆนำกันเด้อ
เอา
เอา
ล้างคอจักหน่อย
เชิญเชิญเชิญ
ล้างเอา
โอ้ล้างคอสิห่วย
ล้าง